สวัสดีครับ เอ้การช่าง อะไหล่โรงสีมือหนึ่งมือสองนะครับโรงสีข้าวมือหนึ่งมือสองนะครับ อันนี้มาซ่อมโรงสีรุ่นขนาดหินเดียว 18 นิ้ว มอเตอร์ 3 แรงไฟบ้าน ท่านใดอยากได้โรงสีมือสองพร้อมบิ้วพร้อมติดตั้ง มีหลายรุ่นหลายขนาด แอดไลน์มาสอบถาม รายละเอียดได้ครับ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ